ชวบกลับมาพบกันอีกครั้งกับช่อง Cokey P ผู้ชมนะครับ วันนี้ผมอยู่กับ New Mercedes-Benz C สองสองศูนย์ D AMG Line Night Edition นะครับ ต้องบอกก่อนว่า C Class เนี่ยนะครับ ช่วงที่เขาเปิดตัว ดับเบิลยู สองศูนย์หก ครั้งแรกเนี่ยเขามี สองสองศูนย์ ดี กับตัว C สามห้าศูนย์ อี ที่เป็นตัว Plug-in Hybrid ตอนนั้นนะดีเซลขายดี เพราะว่าออปชั่นจัดเต็ม หลังจากนั้นไม่นานนะก็จะมาแทนที่ตัว สองสองศูนย์ ดี เนี่ยด้วยความที่เป็นตัวอวังกาศ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะดูโล้นๆออปชั่นไม่ค่อยเท่ล้อไม่เท่ ซึ่ง ถ้าเกิดอยากได้ออปชั่นจัดเต็ม อยากได้ความเท่คุณจะต้องขยับไปเล่นตัว C สามห้าศูนย์ อี ไง เหมือนเป็นการบังคับให้ลูกค้าต้องไปเล่นเกรดนั้นนะฮะ จนลูกค้าหลายคนเนี่ยเกิดคำถามที่ว่า เฮ้ย อยากได้เครื่องดีเซล แต่ทำไมมีตัวเลือกที่ออปชั่นมันล้นๆออกไปใช่ไหม ครั้งนี้ผมบอกเลยนะว่าเป็นตัว C สองสองศูนย์ ดี ที่คุ้มค่าน่าใช้กลับมาแล้ว ด้านหลังของผมนะครับ C สองสองศูนย์ D AMG Line Night Edition ค่าตัวเขา สองล้านแปดแสน บาทถ้วนบอกเลยนะว่าถูกลงด้วยก่อนหน้าที่เป็นตัว Night Edition เนี่ย สองล้านแปดแสนแปดหมื่น บาท อันนี้ถูกลง แปดหมื่น บาท แต่ออปชั่นเพิ่ม เอาสิ ครั้งนี้นะครับ เรียกได้ว่ากลับมาแล้ว ใครอยากได้ C-Class เครื่องดีเซล แล้วออปชั่นจัดเต็ม ได้แต่งเท่แบบนี้เนี่ย เป็น Gloss Black รอบคันแบบนี้ กับออปชั่นภายในที่เพิ่มเติมเข้ามาด้วย เดี๋ยววันนี้ผมพาไปลองขับกัน อยากดูรีวิวเจาะลึกย้อนไปดูได้ผมพาไปดูและคลิปนี้เดี๋ยวเราลองขับกันดูว่าเจ้าเครื่องดีเซล สองร้อย แรงม้าเนี่ยเป็นอย่างไรก่อนไปชมกันอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจ Cokey P ด้วยนะครับ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลย
ทุกสัญญาณต้องไม่ติดขัดเพราะทุกวินาทีของผมสำคัญ ฟิล์มติดรถยนต์ Super Hi-Kool ที่ช่วยป้องกันความร้อนจากรังสีอินฟราเรดสูงถึง เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์สัญญาณดีไม่มีหลง เปิดรับทุกสัญญาณดิจิตอลต้อง Super Hi-Kool
และ เอส ไอ เอ สยามอินเตอร์การประมูล ง่ายๆ ใครๆก็ประมูลได้ รถมือสองมากกว่า สี่พัน คันต่อเดือนที่ เอส ไอ เอ
วินาทีนี้ไฟเขียวเปิดให้กับทุกความสดใหม่ นักขับมือใหม่ คุณแม่พันธุ์ใหม่ อร่อยรูปใหม่ นักช็อปสูตรใหม่ พี ที เปิดรับทุกความสดใหม่
อย่าลืมนะ ซื้อเบนซ์รุ่นใหม่นะครับ ฟิล์มติดรถยนต์ที่เหมาะสมมาก ๆ เลยคือตัว Super High Cool First Class ที่ติดใน ซี อาร์ วี ผมนะเขาเรียกว่า กันแสงนะกันความร้อนได้ดีมากเลยกับราคาที่ย่อมเยาและเป็นตัวท็อปของ High Cool นะตอนนี้ หรือถ้าเกิดอยากได้รถใหม่นะหรือรถที่ใช้แล้วซื้อไปขายต่อหรือซื้อไปใช้ อย่าลืมสยามอินเตอร์การประมูลหรือ เอส ไอ เอ นั่นเองและท้ายสุดเดินทางอย่าลืมปั๊มน้ำมัน พี ที นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวพาดูสเปคว่าแตกต่างจากเดิมอย่างไร สเปคเครื่องยนต์เป็นไง แล้วเราไปลองขับกันดีกว่าป่ะลุย อย่างที่บอกผู้ชมว่ารีวิวเจาะลึกเนี่ยย้อนกลับไปดูได้ อันนี้เดี๋ยวเราพา recap เรื่องสเปคไวๆแล้วกันนะครับ ด้านหน้าของเรา New Mercedes-Benz C สองสองศูนย์ D AMG Line Night Edition สองล้านแปดแสนบาทถ้วน ถูกลงกว่าเดิม แปดหมื่น บาท แต่คุณได้อะไรบ้าง ได้เรื่องของชุดแต่ง Night Edition นะครับ Night Package เนี่ยรอบคันเลย มีอะไรเดี๋ยวเราไล่ list ให้ฟังกัน ได้ล้อลายใหม่ สิบเก้า นิ้วด้วยแบบนี้เลย ออกมาจากโรงงาน ได้กรอบรอบคันเป็นสี Gloss Black ภายใน ยู เอส บี Type C จากเดิม สี่ ช่อง ครั้งนี้รอบคัน หก ช่อง แล้ว หนึ่ง ช่องเนี่ยปล่อยไฟได้สูงสุดคือ ร้อย วัตต์ แล้วก็คันนี้มาพร้อม digital key และสามารถใช้สมาร์ทโฟนเนี่ยเป็นการปลดล็อกรถได้แล้วด้วย เพราะฉะนั้นบอกเลยว่าคุ้มมาก ออปชั่นเพิ่มเติมถูกลง แปดหมื่น นะครับ อ่ะ recap กันทีหนึ่ง เรื่องเครื่องยนต์นะครับสำหรับตัว Mercedes-Benz C สองสองศูนย์ D AMG Line เนี่ยนะครับเขาก็อันนี้ตัว Night Edition นะไม่ได้มีการปรับจูนอะไรเพิ่มเติมในเรื่องของ Powertrain มาพร้อมเครื่องดีเซล โอ เอ็ม หกห้าสี่ เอ็ม สี่ สูบดีเซล เทอร์โบชาร์จนะครับ สองจุดศูนย์ ลิตร สองร้อย แรงม้าที่ สามพันหกร้อย รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด สี่ร้อยสี่สิบ นิวตันเมตรที่ หนึ่งพันแปดร้อย ถึง สองพันแปดร้อย รอบต่อนาที มาพร้อม อี คิว Boost นะครับ ช่วยในการออกตัวพละกำลังเนี่ยอีก ยี่สิบ แรงม้า สองร้อย นิวตันเมตร เกียร์ออโต้ เก้า สปีด ไนน์ G-Tronic ขับเคลื่อนล้อหลังนะครับ ซึ่งอย่างที่บอกแหละว่าพอไม่ได้เป็นตัว plug-in เนี่ยช่วงล่างเขาค่อนข้างลงตัว แน่น firm กระชับขับสนุกนะครับ ไม่ได้เป็นช่วงล่างถุงลมสำหรับล้อหลังด้วย อันนี้คือช่วงล่างปกติเลยนะครับ แล้วก็สิ่งที่เขาเพิ่มเติมมาในความเป็นตัว Night Edition ครั้งนี้คืออะไร trim ตรงนี้จะเป็นสี Gloss Black จากเดิมเป็นสีเทาด้านๆเนาะ กระจังหน้าลวดลายเบนซ์นะฮะ ดาวสามแฉกเหมือนเดิม แต่รุ่นนี้ยังไม่มีกล้องรอบคันจะมีแค่กล้องหลัง เซ็นเซอร์ด้านหน้ามีให้ทั้งหมด หก ตำแหน่ง หนึ่ง สอง สาม สอง ด้าน ไฟหน้า แอล อี ดี High Performance นะ เป็นเส้นแบบนี้ ลิ้นด้านล่างตรงนี้เป็นสีดำด้านนะครับ ช่องตรงนี้เจาะจริงไปออกซุ้มล้อ ชายด้านหน้าตรงนี้เป็นสี Gloss Black นะครับ ความเป็น Night Edition เนี่ยหลักๆแล้วเนี่ยงานโครเมียมจะหายไปเยอะมากนะ จะถูกแทนที่ด้วยสีดำเงา ซึ่งผมมองว่าเฮ้ยมันเท่มาก โดยเฉพาะถ้าเกิดคุณซื้อสีตัวถังสีขาวแบบนี้ มันจะตัดมากนะครับ ด้านหน้าประมาณนี้เนาะ ล้ออันนี้เท่มาก ได้ได้ล้อแบบนี้เลยกลับมาแล้วนะครับ เป็นล้อขนาด สอง สอง ห้า สี่ ศูนย์ อาร์ สิบเก้า นะ ดิสเบรกสี่ล้อ จานเบรกมีรูระบายความร้อน แล้วก็เนี่ยลวดลายแบบนี้ที่คุณรอคอย ก่อนหน้านี้อวังการเนี่ยก็จะเป็นล้อที่แบบดูไม่ค่อยสปอร์ตเท่าไหร่ ครั้งนี้ได้แบบนี้แล้วนะครับ ขึ้นมากระจกมองข้างเป็นสีดำเงา ไฟเลี้ยว แล้วก็กรอบหน้าต่างตรงเนี้ยจะเป็นสี gloss black ทั้งหมดไม่มีโครเมียมเลยเห็นไหมเท่เลย ชิ้น rack ตรงนี้ก็จะเป็นสี gloss black มือจับเปิดประตูปลดล็อกได้ทั้งสี่บานนะครับ และนี่คือตัวถังด้านข้าง ดับเบิลยู สองศูนย์หก ก็ใหญ่กว่า ดับเบิลยู สองศูนย์ห้า ค่อนข้างชัดเจน ฝาถังน้ำมันอยู่ฝั่งขวานะครับ ความเป็นรถยุโรปอะเครื่องดีเซลอะเอาพูดตรงๆ เบนซ์ บี เอ็ม Audi นะครับ หรืออะไรก็ตามที่เป็นเครื่องดีเซลอะผมรู้สึกว่าเสียงไม่ดังนะ แล้วก็เติมหนึ่งถังเนี่ยวิ่งไกลมากนะ แปดร้อย เก้าร้อย โล พันโล สบายๆ แล้วก็ประหยัดนะ แล้วก็สมรรถนะเนี่ยถือว่าโอเคเลย สองร้อย แรงม้า ถือว่าจี๊ดจ๊าดเลยไปลองขับให้ดู ไฟท้ายเหมือนเดิมไม่ได้มีอะไรแตกต่างนะครับ นี่ ด้านหลังประมาณนี้ diffuser เนี่ยจากเดิมเป็นสีดำด้านๆนะครับ กับสีเทา วันนี้จะตัดด้วยสี gloss black แต่เหมือนเดิมนะฮะ เบนซ์ยุคใหม่ ปลายท่อเพื่อการตกแต่ง ปลายท่อจริงอยู่ด้านล่าง นี่ เห็นไหม ปลายท่อจริงอยู่ตรงนี้ โอเค หลักๆประมาณนี้ Night Edition นะครับ ก็ถือว่า ทรงมาดีเลย ผมว่าแค่ล้อกับตัวกรอบต่างๆ ที่ไม่ได้มีโครเมียมเนี่ยลงตัวแล้ว Blind Spot ก็มีให้ ภายในก็เป็นคู่สีดำแบบนี้ทั้งหมด สวยเลย คือผมว่าอันเนี้ย ลงตัว pattern นี้ลงตัวมาก นะครับ แต่แค่ความเต็มของออปชันเนี่ยก็อาจจะสู้ตัว Plug-in ไม่ได้ เช่นลำโพง ไม่ได้เป็น Burmester ไม่ได้เป็นอะไรแบบนี้นะครับ แต่เอาเป็นว่ามันเพียงพอในการใช้แหละในมุมผมเนาะ สตาร์ทฟังเสียงกัน สาม สอง หนึ่ง นี่คือดีเซลยุโรป เห็นไหมฟังเสียงดิ นะผมเร่งให้ฟัง สาม สอง หนึ่ง ว่านี่คือเสียงดีเซล มันดังกว่าเบนซินนิดเดียวเองอะแล้วก็ไม่ได้ดังโหเหมือนกระบะอะไรขนาดนั้นเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัว แต่ก็ต้อง maintenance ดีๆ ใช้ยาวๆเนี่ย ถ้า maintenance ไม่ดีอะก็พ่นหมึกได้เหมือนกัน รถยุโรปดีเซลนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปลองขับกันดีกว่า สองร้อย แรงม้า สี่ร้อยสี่สิบ นิวตันนะครับ เกียร์ เก้า สปีดเป็นยังไง อัตราเร่งต่างๆ feel การขับขี่ต่างๆ เดี๋ยวไปลองขับภาพรวมให้นะครับ แล้วเดี๋ยวมีโอกาสเราจะไปเจาะลึกอีกทีหนึ่งโอเค เปลี่ยนมุมกล้องเรียบร้อยนะครับ นี่คือภายในของ C สอง สอง ศูนย์ D AMG Line Night Edition นะฮะ เท่มากเนาะ คือดำทั้งหมดเลย ถูกลงออปชันเพิ่มเติมนะ ยู เอส บี Type C หก ช่อง ร้อย วัตต์นะ ช่องละร้อยวัตต์ ถือว่าโหโหดมากๆ อ่ะ เดี๋ยวไปลองขับกันดูว่า สองร้อย แรงม้า สี่ร้อยสี่สิบ นิวตัน เกียร์ เก้า สปีด เป็นอย่างไร Reset อัตราบริโภคน้ำมันนิดนึง พร้อม สตาร์ท ไป Value Reset โอเค ออกเลย ที่ขาดไม่ได้คาด belt นะ ไป ไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะฮะ ถ้าอยากดูรีวิวลองขับ ซี แอล เอ ไฟฟ้าเราลองให้แล้ว อันนี้เรามาอีกคลิปหนึ่งเพราะว่า เฮ้ย มันเป็นรถที่ผมอยากขับนะ คือ C สองสองศูนย์ เนี่ย C สองสองศูนย์ D เนี่ยมันเป็นรถที่คนไทยชอบอยู่แล้ว เครื่องดีเซล แต่แค่ หลายๆคนจะแย่งกันไปซื้อตอนล็อตแรกอะไอ้พวก เอ เอ็ม จี Dynamic อะ ที่แต่งมาเท่ๆเลย เรื่องของออปชั่นจัดเต็มนะ แต่พอหลังจากนั้นเนี่ยจะมีตัวอวังกาศมาไง มันโล้นไปหน่อยนึงแล้วก็มันไม่ค่อยลงตัว มันเลยกลายเป็นว่า หลายๆคนไม่ซื้อกลับไปซื้อ บี เอ็ม ดับเบิลยู สามสองศูนย์ ดี อะไรมากกว่า ครั้งนี้ผมว่า Benz C-Class ดับเบิลยู สองศูนย์หก กลับมาทวงบัลลังก์และในมุมผม นะฮะ ก็ออปชั่นแน่นขึ้นแต่งเท่ขึ้นแล้วก็ได้ความเป็นดีเซลอ่ะ ผมยังชอบเลยนะครับป้าย เนี่ยคุณฟังเสียงนะ ว่าดีเซลเขาไม่ได้ดังแว้นเหมือนขับกระบะนะ นี่ดูนี่ นี่ดู ไม่ได้บอกว่ากระบะไม่ดีนะ แต่แค่มีหลายคนที่บอกว่าเฮ้ย ถ้าซื้อรถยุโรปดีเซลแล้วเสียงจะเหมือนขับกระบะไหมแตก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 อะไรแบบเนี้ยไม่คนละโทนกันมันจะเป็นอีกแบบนึง กระบะสมัยนี้หลายๆแบรนด์ก็ไม่ได้เสียงดังอะนะ มีแค่กระบะเก่าๆที่แบบยังลั่นอยู่ในเสียงโขกเนี่ย อันเนี้ยก็มี คือต้องบอกว่าดีเซลยุโรปเนี่ย เสียงโขกยังมีอยู่นะ ยังเป็นเสียงที่ดังกว่าเบนซิน แต่แค่ไม่ได้ดังแผดอะไรขนาดนั้น เสียงออกแนวทุ้มๆเท่ด้วยซ้ำไป แล้วที่สำคัญเลยคือรถเครื่องดีเซลเนี่ยนะยุโรปเนี่ย เต็มถังเนี่ยโอ้โห ขับได้ไกล หลายๆรุ่นขับกันแบบ แปดเก้าร้อย โลพันโลก็มีไม่ยากเย็นนะครับ แล้วก็ประหยัดด้วยซ้ำไปนะกับอัตราเร่งที่มันเพียงพอในการใช้คุณดูเร่งนะสามสองหนึ่ง เนี่ย เห็นป่ะมันก็เพียงพอในการใช้อ่ะแต่แค่ใครใช้ไปยาวๆจะต้อง maintenance กันนิดนึงนะสำหรับตัวรถเครื่องดีเซลเนาะเพราะไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวก้นดำ โอเค ลองขับออกมา ตามที่เข้าใจ ดับเบิลยู สองศูนย์หก เฮ้ยผมชอบช่วงล่างแบบนี้คือในตัว ซี สามห้าศูนย์ อี ตัว plug-in น่ะช่วงล่างหลังเขาจะเป็นถุงลมไง ซี สามห้าศูนย์ อี เนี่ยช่วงล่างถุงลมหลังเนี่ยมันจะมีความนุ่มๆยุบๆไปหน่อยในมุมผมแต่เนี่ยบู๊กำลังสนุกขับกำลังสนุกเลย เนี่ยดูเสียงดิ ดู เสียงเสียงเพราะนะเอาจริงเนี่ยดู ออกไปเรื่อยๆ นะครับขับในเมืองในเขตชุมชนแบบนี้นะสองเลนสวนเนี่ย ก็เป็นสไตล์เบนซ์น่ะคือพวงมาลัยเขาไม่ได้ตึงจนเกินไประยะฟรีมีเล็กน้อย นะครับแล้วก็น้ำหนักพวงมาลัยเนี่ยกำลังโอเคเลยผู้หญิงก็ขับได้นะครับผู้ชายก็ขับได้ ไม่ได้รู้สึกว่ามันหนักหน่วงหรือว่าเบาโหวงจนเกินไปผมว่าน้ำหนักพวงมาลัยกำลังดีแล้วแต่ถ้าเกิดเทียบกันกับตัว รถ บี เอ็ม ดับเบิลยู อ่ะ บี เอ็ม ดับเบิลยู ในยุคเนี่ยรุ่นที่แบบ สองพันยี่สิบห้า เป็นต้นมาผมรู้สึกว่าเขาปรับให้พวงมาลัยมันเบาขึ้นทุกรุ่นเลยแม้ว่าจะเป็นตัว เอ็ม สามสี่ศูนย์ ไอ พวงมาลัยเบาโหยงเลย นะครับมันเลยกลายเป็นว่าเฮ้ย แต่ก่อนผมชอบนะ เอ็ม สามสี่ศูนย์ ไอ แต่พอเป็นตัว แอล ซี ไอ ทู ล่าสุดเนี่ย standard พวงมาลัยเบาไปนิดหนึ่งแต่ก็ยังคงเป็นรถ บี ห้าสิบแปด ที่เครื่องแล้วก็ช่วงล่างเนี่ยโคตรสนุกอยู่ดีนะครับก็ยังยืนยันอยู่เนาะแต่เนี่ยผมว่าน้ำหนักพวงมาลัยรถ standard ผมว่าโอเคเลยจุดที่ชอบอีกอย่างหนึ่งของความเป็นเบนซ์ AMG นะครับก็คือ ฝากระโปรงเนี่ยเขาจะมีตัวเส้นสายยกขึ้นมาสองจุดแบบเนี้ยมันเลยทำให้รู้สึกว่าเวลาขับแล้วรถมันสปอร์ตมันเท่ C-Class ดับเบิลยู สองศูนย์หก อ่ะผมบอกเลยตรงๆว่าภายในค่อนข้างลงตัวจอแนวตั้งกับจอตรงนี้ Ambient Light ภายในอันนี้ไม่ได้งานคาร์บอนนะอันเนี้ยภายในเป็นลวดลายของ Mercedes-Benz เขาที่มันเป็นลายถักอ่ะมันก็เท่อีกแบบนึง นะเนี่ยแล้วดูการเร่งเห็นป่ะ ก็มีจังหวะระยะหน่วงนิดนึงจะไม่ได้เหมือนขับรถไฟฟ้านะครับกด kick down ก็จะมีจังหวะสาม สอง หนึ่งเนี่ยแต่พอพุ่งเห็นป่ะคุณดูเสียงดิ ไม่แย่นะ เสียงทุ้มๆเท่ๆเลยแล้วก็มีอารมณ์ที่แบบว่าเออถ้าเกิดคุณชอบขับรถเนี่ยมันได้ช่วงล่างด้านหลังเนี่ยถ้าเป็นตัว สามห้าศูนย์ อี เนี่ยมันจะมีความแบบดึงๆยุบๆหน่อยนึงจะรู้สึกว่ายังไม่ค่อยลงตัวแต่เนี่ยเฮ้ยผมรู้สึกว่ามันกระชับดีชอบเดี๋ยวดูการออกตัวนะ ไปสาม สอง หนึ่งกดคันเร่งจมไป เนี่ย มาดูเสียง อาจจะไม่ได้แรงหลังติดเบาะเหมือนรถไฟฟ้าอะไรขนาดนั้นแต่แป๊บเดียวเนี่ยแปดสิบเห็นไหม แล้วออกมาเนี่ยก็ไม่ได้เป็นเสียงดีเซลที่มันดังกังวานจนน่าเกลียดอะไรขนาดนั้นนะครับเนี่ยขับไปเรื่อยๆพอความเร็วขึ้นมาแปดสิบนะฮะพวงมาลัยก็มีความหนืดขึ้นประมาณหนึ่งนะขวาไป นี่ มา เป็นรถที่เฮ้ยผมว่ากลับมาแล้วใครกำลังรอ C-Class ดับเบิลยู สองศูนย์หก ที่เป็นเครื่องดีเซลอ่ะผมว่าเนี่ยน่าเล่นน่าเล่นเลย ได้การตกแต่งนะดำเงารอบคันได้ออปชั่นเพิ่มเติมราคาถูกลง แปดหมื่น ได้ล้อแค่ล้อสวยเนี่ยผมว่ามันก็เป็นต่อ หลายๆอย่างและโตอวงกาศเนี่ยบอกตรงว่าล้อไม่สวยเลย นะครับแล้วก็ออปชั่นโล้นไปอะไรแบบเนี้ยครั้งนี้มาคุณดูดิ ถูกลงด้วยนะครับเนี่ยความเร็วเก้าสิบเห็นไหม น้ำหนักพวงมาลัยก็มีความหนืดเล็กน้อยนะครับไปเลยไปทางซ้ายสาม สอง หนึ่งเนี่ย dynamic การขับผมว่าช่วงลงช่วงล่างเนี่ย โอเคขับสบายอาจจะไม่ได้บู๊สนุกเท่าซีรีส์สามแต่ภาพรวมอะลงตัวเดินทางไกลๆสบายขวาสาม สอง หนึ่งเนี่ยดูดิ เห็นปะ ก็กระชับอยู่ และผมชอบความเต็มไม้เต็มมือของพวงมาลัยปีกแมงปอแบบเนี้ยเออ นะครับ stitching สีดำนะไม่ได้แดงเนี่ยเต็มไม้เต็มมือแล้วก็ระยะต่างๆผมว่าโอเคหมดหน้าจงหน้าจอยังไม่ได้เข้าสู่ความเป็นรถไฟฟ้าจ๋าเหมือน ซี แอล เอ สองห้าศูนย์ plus Electric ที่ทุกอย่างอยู่ที่จอแล้วก็มันดู Electric ไปหมดอันเนี้ยก็จะมีความ mechanic หลายอย่างต้องมีปุ่มกดต้องอะไรเงี้ยผมว่าอย่างเงี้ยกำลังกำลังพอเหมาะในการที่จะปรับตัวนะครับและดีเซลเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าในอนาคตเนี่ยจะทำตลาดอีกยาวหรือเปล่านะต้องพูดแบบนี้เลยว่าเออไม่รู้จะอีกนานหรือเปล่าอันเนี้ยมีมาก็น่าเก็บนะครับนี่ความขับความเร็วที่หนึ่งร้อยนะมาดูดิเนี่ย นิ่งๆเลยเห็นป่ะ หนึ่งร้อยนิ่งๆเลยเนี่ยดูช่วงล่างมีความกระชับมีความแน่นๆเห็นป่ะ ลงตัว อ่ะขับตรงนี้นะครับพื้นที่ชุมชนก็เนี่ยประมาณเก้าสิบร้อยเห็นป่ะ เนียนๆเลยระยะฟรีมีเล็กน้อยนะครับขวาซ้ายขวา ผมชอบช่วงล่างนี้มากกว่าตัวสามห้าศูนย์ อี นะผมรู้สึกว่ามัน มันลงตัวมันเดาได้อะสามห้าศูนย์ อี ผมรู้สึกว่าท้ายมันดิ้นๆหน่อยหนึ่งเวลากดแต่สามห้าศูนย์ อี ก็เข้าใจได้เพราะว่ารถเขาเนี่ยคือ แรงมากแรงกว่านี้เยอะเวลากดเสร็จปุ๊บพุ่งเลยมันความเป็น plug-in นะเนาะมันสามารถใช้ไฟฟ้าเพียวๆได้อะไรแบบเนี้ยมันก็ลงตัวนี่เราขับโหมดเลยเราขับโหมด comfort มาตลอดนะเดี๋ยวลองสปอร์ตให้ดูด้วยนี่ความเร็วหนึ่งร้อยห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับดู ออกซ้ายไปสาม สอง หนึ่งไป เนี่ยดู dynamic การขับดูการเข้าโค้งนะไป เนี่ยหนึ่งร้อย ขวาสามสองหนึ่งป้ายเนี่ยหลบรถมอไซค์นิดนึง ผมชอบนะ คือมันไม่ต้องเดาอะไรเยอะ มันไม่ได้มีระบบอะไรเยอะ ไม่ได้เป็นเครื่องผสมมอเตอร์แบตอะไรเงี้ย มันคือดีเซลเลย ช่วงล่างก็ไม่ใช่ถุงลมนะครับ ไม่ต้องคาดเดาอะไรเยอะ แล้วก็เนี่ยขับไปเรื่อยๆเห็นป่ะ เฮ้ยมันลงตัวว่ะ ชอบเลย เนี่ยดู แปดสิบ เก้าสิบ ขับชิวๆแล้วแอบบอกว่า เครื่องดีเซลเนี่ยประหยัดเอาเรื่องอยู่นะ เนี่ยขับออกมานะครับ หกจุดสี่ ลิตรทับร้อยโลอ่ะนะฮะ เท่าไหร่แล้วอ่ะ สิบกว่าโลลิตรแล้วอ่ะ ขับมาเรื่อยๆแบบเนี้ยดีเซลเนี่ยเอาเรื่องจริงนะฮะ อ่ะไปดูการเข้าโค้ง ไม่มีอาการโยน ไม่มีอาการย้วยเลยนะ มันคือ character รถเบนซ์น่ะนะครับ เป็นรถที่ช่วงล่างแน่นๆ กระชับกระชับ firm firm แต่เวลาเข้าโค้งหนักๆ หรือเปลี่ยนเลนหนักๆเนี่ยมันก็จะมีอาการแบบท้ายตามหน้านิดหน่อย มีอาการเก็บอาการนิดหน่อย มีอาการดึงๆหน่อย เพื่อให้เวลาเราใช้งานจริงอ่ะเดินทางไกลไปต่างจังหวัดขับยาวๆแบบเนี้ยไม่ได้เหนื่อยล้าจนเกินไปเนี่ยดูอัตราเร่งดูเสียงดีเซลดิ ไม่ได้ดังจนน่าเกลียดเลยนะ ดูเนี่ยเหยียบไปสาม สอง หนึ่ง ยก แต่แค่การตอบสนองเนี่ยอาจจะแบบไม่ได้โอ้โหชึบชับฉับไวขนาดรถไฟฟ้าหรือรถปลั๊กอินอะไรขนาดนั้นอาจจะมีช่วงจังหวะนวงนวงแหลกๆหน่อยนึง แต่พอเขาเริ่มพุ่งเนี่ยมันก็ไปได้ประมาณหนึ่งเลยพอเหมาะเลยนะครับอ่ะไหนๆตอนนี้ก็ขับตามคันข้างหน้าเนอะแชร์หน่อยนึงว่าน้ำมันเนี่ยไม่เต็มถังนะ น้ำมันเนี่ยหายไปประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะตีไปประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ รถเนี่ยวิ่งได้อีกเจ็ดร้อยยี่สิบโลอ่ะเพราะฉะนั้นเต็มถังเนี่ยมีแปดร้อยโลเก้าร้อยโลได้นะครับ แล้วก็คันเนี่ยแม้ว่าจะเป็นตัวดีเซลนะ ระบบต่างๆก็ให้มาประมาณหนึ่งเหมือนกัน เช่น Cruise Control นี่ Cruise Control เฉยๆนะ ยังไม่มี Adaptive Cruise นะ แค่ล็อกความเร็วไม่แปรผันตามคันข้างหน้า กดล็อกคือล็อกเลยนะครับ เบรกเองนะ แล้วก็พวก lane keeping อะไรไม่มีนะครับ กล้องรอบคันไม่มี มีแค่เซ็นเซอร์รอบคันกับกล้องถอยหลัง รวมไปถึง blind spot กระจกมองหลังตัดแสงอัตโนมัติ มันคือรถที่ไว้ขับอ่ะ มันเพียงพอในการใช้นะฮะ ก็ถือว่าไม่ได้แบบดูโล้นอะไรนะ ผมว่าเนี่ยรุ่นคุ้มค่าน่าเล่นเลยนะฮะ เนี่ยดูขับเดี๋ยวหกสิบเจ็ดสิบ ลงมาหกลิตรทับร้อยโลแล้วคุณผู้ชมดูเอาแล้วกัน ว่าเขาไปได้ถึงขนาดเนี้ยสิบไปปลายแล้วนะสิบเจ็ด สิบแปดโลลิตรแล้วนะเนี่ยดูดิ ประหยัดไม่ประหยัดดูเอา เป็นรถที่ขับสบายแล้วก็ท่านงท่านั่ง คุณผู้หญิงขับได้ คุณผู้ชายขับได้ ดีเซลไม่ต้องกังวลอะไรเยอะนะครับ จากเหนือลงใต้จากใต้ขึ้นเหนืออะไรแบบเนี้ย โอ้สบายเลยไม่ต้องไปกังวลเฮ้ยเดี๋ยวมอเตอร์จะเป็นไงแบตจะเป็นยังไงอะไร มีตังเติมน้ำมันขับไปเรื่อยๆนะฮะ และดีเซลเนี่ยคือน้ำมันทั่วบ้านทั่วเมืองอยู่แล้วนะครับ อยากเขาเรียกว่าถนอมรถหน่อยก็ไปเติมดีเซลพรีเมียมก็จบ คนไทยชอบดีเซลอยู่แล้วนะฮะ ก็แค่บำรุงรักษาตามระยะดูแลดีๆนะครับเขาก็อยู่กับเราอีกนาน แต่ใช้ไปยาวๆเนี่ยหลักแบบแสนโลอะไรเงี้ยจะมี maintenance ใหญ่ก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายสูงนิดนึง เนี่ยคุณดูอัตราเร่งดิ เร่งไป คุณดูเสียงดีเซล เห็นป่ะ ไม่ได้ดังอะไรน่าเกลียดเลยนะครับขับไปเรื่อยๆแบบเนี้ยนะฮะก็ แต่แค่ข้างนอกอะถ้าเกิดขับผ่านอะไรอะเสียงโขกมันดังกว่าเบนซินอยู่แล้วมันก็จะมีเสียงก็แก๊กแก๊กหน่อยนึงนะครับแล้วเวลาเร่งเนี่ยจริงๆเนี่ยเสียงค่อนข้าง เพราะเลยเดี๋ยวผมจะทิ้งแล้วผมจะเร่งให้ฟังนะ คุณผู้ชมฟังไปพร้อมกันนะสาม สอง หนึ่ง เนี่ย เนี่ย เห็นป่ะ เมื่อกี้ถนนมันไม่เรียบแล้วผมกดเร่งด้วยความที่ torque ก็สี่ร้อยสี่สิบนิวตันน่ะ มันเลยมีอาการแบบสลิปนิดนึงนะครับตัว วี เอส ซี ก็จับ เนี่ยเหยียบไป นะ วี เอส ซี ก็จับหน่อยๆเพราะฉะนั้นก็ มันก็มีความปลอดภัยระดับหนึ่งที่เขาไม่ได้แรงมากอะถ้าแรงมากกดจมใช่ไหมอาจจะปัดมากกว่านี้อันเนี้ยก็คือ torque ประมาณสี่ร้อยกว่าก็แรงประมาณหนึ่งเนี่ยกดอีกทีนึงนะสาม สอง หนึ่ง มา เสียงดีเซลประมาณนี้ นะครับไม่ได้ถึงขั้นกับลั่น แล้วก็น่ากลัวอะไรแล้วก็ maintenance ตามปกตินะเติมน้ำมันพรีเมียมเติม AdBlue เพราะว่าเบนซ์เนี่ยถ้า AdBlue หมดอะสตาร์ทไม่ได้เลยนะครับอ่ะ เนี่ยคุณดู dynamic การขับพวงมาลัย ความเร็วประมาณหกสิบห้านะครับซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวาเห็นปะ ตามใช้ได้เลยนะฮะ ขับสนุกเลยแต่แค่อย่างที่บอกแหละว่ามันไม่ได้ ตามตามที่เราคิดกระชับฉับไวแบบกดปุ๊บพุ่งพรวดอะไรขนาดนั้นมันก็จะมีระยะ lag ระยะ delay นิดนึงนะฮะคุณทำความเข้าใจตัวรถนิดนึงคุณก็ happy กับการขับคันนี้แล้วตอบโจทย์เลยนะนี่ดูเร่งไปปื๊ดเข้าไป นะครับนี่ดูเร่งปล่อย นะฮะ ดูทิ้งนิดนึงเดี๋ยวผมจะขออนุญาตกดคันเร่งจมนะฮะ ดูนะ เข้าโค้งตรงนี้นิดนึงกดคันเร่งจม ไปสาม สอง หนึ่ง ไป เนี่ยดูเสียงดิ เกียร์เก้า speed ก็ เปลี่ยนค่อนข้าง smooth นะ เออ เสียงกำลังแบบเพราะเลยวืดบุบวืดบุบเออ ก็เอาเป็นว่าไม่ได้มีอะไรว้าวมากในเรื่องของ power train นะครับเขาเป็นรถที่เพิ่ม line up ใหม่มาให้มันตอบโจทย์ให้มันคุ้มมากขึ้นแล้วก็แต่งสปอร์ตมาแบบนี้ล้อเท่แต่งดำรอบคันเท่แบบนี้ผมว่ามันลงตัว นะครับมันไม่ต้องไปกังวลว่าโอ้ยอวังกาศโล้นจังอะไรแบบเนี้ยมันก็ดูเต็มมากขึ้นอ่ะแล้วมันคือเครื่องที่หลายๆคนรอคอยเพราะฉะนั้นเนี่ยมาลองขับให้ดูนะฮะสเปคก็เหมือนเดิมใครขับ ดับเบิลยู สองศูนย์หก สองสองศูนย์ ดี อยู่แล้วอ่ะ ไม่ต้องคาดเดาเยอะเหมือนเดิมนะแต่แค่มันคุ้มค่ามากขึ้นมันเท่มากขึ้นเดี๋ยวทีนี้เราไปลองศูนย์ถึงร้อยให้ดูนะครับสักประมาณสองรอบ ดูซิว่ามันจะเป็นยังไงนะครับในการ จอดกระทืบคันเร่งออก เนี่ยขับตามไปเรื่อยๆดูนะไป เนี่ยดู เห็นป่ะ เข้าโค้ง กระชับใช้ได้เลยดู เนี่ย ขับง่ายครับ ไม่ต้องเดาอะไรเยอะ อาการโยนอาการถ่ายน้ำหนักไปฝั่งที่เราเข้าโค้งเนี่ยมันก็ไม่ได้หนักอะไรมาก นะครับช่วงล่างก็มีความ firm มีความกระชับ สไตล์เบนซ์อ่ะ ไม่ได้ตึงตังเท่า บี เอ็ม อยู่แล้วนะฮะ ช่วงล่างลงตัวแล้ว แต่ถ้าเกิดรถแรงกว่านี้ก็อาจจะต้องมีการปรับช่วงล่างหน่อยหนึ่งเพราะผมรู้สึกว่าถ้าแรงกว่านี้ ช่วงล่างอาจจะไม่ได้รับนี่ดู blind spot เปิดไฟเลี้ยวขวา ร้องพร้อมกับพริบเห็นปะกล้องถอยหลังเซ็นเซอร์รอบคันกับ blind spot ให้มาก็มันพอในการใช้แล้วอะเออ โอเคเดี๋ยวเราไปลองศูนย์ถึงร้อยให้ดูก่อนปิดคลิปแล้วก็สรุปความน่าใช้ของ C สองสองศูนย์ D AMG Line นะครับรุ่นนี้ศูนย์ถึงร้อย Mercedes-Benz C สองสองศูนย์ D AMG Line นะครับดีเซล สองจุดศูนย์ Turbo นะครับ สองร้อยแรงม้า สี่ร้อยสี่สิบ นิวตันไป ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ไป ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ ร้อย แปดจุดห้าหนึ่ง ก็โอเคนะ แปดวินะครับผมถือว่ารับได้นะ โอเคเลยนะฮะในความเป็นดีเซลเสียงก็อย่างที่ฟังเลย มันก็ไม่ได้แผดคำรามจนน่าเกลียดอะไรขนาดนั้น ครับนี่กลับรถหนึ่งที่ เมื่อกี้ลองในโหมด comfort ครั้งนี้ขอโหมดสปอร์ตบ้าง นะครับเดี๋ยวลองให้ดูว่าได้กี่วินาทีเมื่อกี้ comfort นะครับ แปดจุดห้าหนึ่ง ในความเป็นดีเซล สองจุดศูนย์ C สองสองศูนย์ D นะครับโหมดสปอร์ตจะเร็วขึ้นหรือเปล่าเดี๋ยวลองให้ Mercedes-Benz C สองสองศูนย์ D AMG Line นะครับตัว Night Edition นะเมื่อกี้ Comfort ได้ไปแล้วนะฮะแปดวิ แปดจุดห้าหนึ่ง วิ อันนี้โหมด สปอร์ตนะครับดูไปพร้อมกันนะครับว่าได้กี่วินาที ป่ะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง หกสิบ เก้าสิบ ร้อย เจ็ดจุดสามเก้าเอ้ยมันก็เร็วขึ้นนะ ค่อนข้างชัดเลยว่าพอเป็นโหมดสปอร์ตแล้วมันพุ่งขึ้นเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเราก็กลับด้วยโหมดสปอร์ตแล้วกัน นี่ท้ายสไลด์นิดนึงอุ้ยแต่พอเป็นโหมดสปอร์ตเนี่ยสนุกขึ้นเยอะเลยดูดิ ดูเสียงดิ ดู ร้อยสิบก็ยังนิ่งๆนะครับ อ่ะสรุปโดยรวมเลยนะครับ New Mercedes-Benz C สองสองศูนย์ D AMG Line นะครับตัว Night Edition สองล้านแปดแสนบาทถ้วน แค่ออปชันมันคุ้มกว่าเดิมอยู่แล้วแหละนะครับได้ล้อ สิบเก้า ลวดลายแบบนี้ได้การตกแต่งสี Gloss Black รอบคัน ได้ ยู เอส บี Type C เป็น หก ตำแหน่งช่องละ ร้อย วัตต์ แล้วก็ได้ digital key มา เครื่องเดิมช่วงล่างเดิมทุกอย่างนะ performance เหมือนเดิม มันก็เป็นรถดีเซลที่ค่อนข้างตอบโจทย์อยู่แล้วแหละ ใครที่อยากได้รถยุโรป ไว้ขับเข้าสังคมมาเนาะ บางทีไปงงไปงานอะไรแบบนี้ขับเบนซ์ขับ บี เอ็ม อะไรมันดูดี แล้วก็ ถ้าเป็นเซลล์หรือเป็นอะไรเงี้ยเดินทางต่างจังหวัดบ่อยๆ ไม่ได้สะดวก plug-in หรือว่าไม่ได้สะดวกรถไฟฟ้าดีเซลว่าตอบโจทย์สุด เติมน้ำมันเต็มถังวิ่งได้แบบ แปดร้อยเก้าร้อย โลขึ้น แล้วก็ความประหยัดได้เลยนะครับเรื่องเสียงเนี่ยไม่ต้องไปกังวลนะครับเสียงรถดีเซลยุโรปเนี่ยไม่ได้แผดน่าเกลียดเสียงเป็นแบบนี้สาม สอง หนึ่ง นี่เนี่ยแบบเนี้ย ดังปะล่ะ เห็นปะเนี่ยร้อยยี่ ไม่ได้ดังเลยเห็นปะ นะครับเพราะฉะนั้น เรารู้กันดีอยู่แล้วนะครับว่ารถยุโรปดีเซลเนี่ยประหยัดแรงน้ำมันเต็มถังวิ่งไกล แล้วก็ขับสบายใจอ่ะ นะฮะไปเหนือล่องใต้ไม่ต้องกลัวอะไรนะครับมัน รู้มือกันดีอยู่แล้วเครื่องดีเซลนะครับก็ศูนย์ถึงร้อยได้ประมาณเจ็ด เจ็ดจุดเก้า วินะครับกับ แปด วิกว่าๆเอ้ยก็โอ้โหไม่ได้แรงหลังติดเบาะเดี๋ยวนี้รถไฟฟ้าหาได้เร็วกว่านี้เยอะนะครับแต่เนี่ยมันก็เพียงพอในการใช้งานครับต่างจังหวัดเนี่ยร้อยยี่นิ่งๆเลยเนี่ยดูดูเร่ง เนี่ยดู ดูขึ้นไปร้อยยี่เนี่ย นะครับก็สรุปอะขับสนุกและเป็นเครื่องดีเซลที่หลายๆคนชื่นชอบแล้วถ้าเกิดคุณเกิดอาการที่ว่าโหแต่ก่อนตอนอวังกามันไม่น่าเล่นมันโล้นไปอ่ะมันอยากได้ดีเซลนะแต่ทำไมออปชั่นมันไปถมกับ ซี สามห้าศูนย์ อี ไปหมดอ่ะครั้งนี้ผมบอกเลย AMG Line Night Edition ในนี้น่าเล่นขึ้นเยอะเลยไปลองดูได้ถูกลง แปดหมื่น ด้วยออปชั่นคุ้มขึ้นนะครับกลับมาและใครที่รอเครื่องดีเซล ถึงเวลาของคุณแล้วนะครับแล้วก็เรื่องของระบบความปลอดภัยต่างๆอาจจะไม่ได้แน่นเท่า ซี สามห้าศูนย์ อี เนาะ ไม่ว่าจะเป็นตัว Adaptive Cruise Control Stop and Go เลยไม่มี มีแค่ Cruise Control เฉยๆนะครับ แล้วก็ Lane Keeping ไม่มี กล้องรอบคันไม่มี มีแค่กล้องมองถอยหลัง เซ็นเซอร์รอบคัน Blind Spot กระจกหลังตัดแสงอัตโนมัติ อะไรเบื้องต้นอย่างเงี้ย ซึ่งมันเป็นออปชันที่เหมาะสำหรับคนที่แบบขับรถเองอะ่ะเนี่ยดูการขับรถนะ ไป สาม สอง หนึ่ง เหยียบคันเร่งจม นี่นี่นี่สไลด์นี่เห็นป่ะ เหยียบไป เนี่ย เท่านี้เลย ขับชิลๆสนุกสนุกตอบโจทย์การใช้งานมากๆนะครับ แล้วก็เนี่ยขับมาตลอดคลิปเนาะเราอาจจะเป็นความเร็วใช้งานทั่วไปเนี่ยเจ็ดสิบ แปดสิบนะฮะ มีศูนย์ถึงร้อยสองรอบ แล้วก็มีเร่งความเร็วอยู่แค่ประมาณเนี้ยท้ายสุดตลอดคลิปนี่คือความดีงามของเครื่องดีเซลยุโรปนะครับ ขับมาตลอดคลิปมีศูนย์ร้อยสองรอบ มีความเร็วถึงร้อยยี่ประมาณจังหวะหนึ่งที่เหลือก็ขับอยู่ แปดสิบ เก้าสิบ ร้อย หกจุดเจ็ด ลิตรทับร้อยโล เฉลี่ยออกมา เก้าสิบสี่จุดเก้าสอง กิโลเมตรต่อลิตร เฮ้ยผมว่าโอเคนะเนี่ยประหยัดใช้ได้เลยแล้วก็สบายใจในการใช้ นี่คือทั้งหมดของ New Mercedes-Benz C สองสองศูนย์ ดี AMG Line Night Edition สองล้านแปดแสนบาทถ้วน นะครับก็มาลองให้ดูเนอะเดี๋ยวมีโอกาสเราจะเอาไปลองจัดเต็มอีกทีนึงหรือถ้าเกิดมีโอกาสเนอะยืมไปลองขับต่างจังหวัดไกลๆดูซิว่าเฮ้ย ขับเกิน ร้อย สองร้อย โลไปเนี่ยมันประหยัดจริงไหมหรืออะไรก็ตามนะครับก็ฝากติดตามไปด้วยกันอันนี้คือมาไวๆพอดีมาทริปรีวิวตัว New Mercedes-Benz ซี แอล เอ สองห้าศูนย์ Plus Electric รถไฟฟ้าเนี่ยที่ยังไม่เปิดราคานะแต่ได้เราได้มาลองขับแล้วเขามีคันนี้ผมเลยขอยืมมาลองขับเบื้องต้นให้คุณผู้ชมดูว่าเฮ้ยมันต่างจากเดิมยังไงมันคุ้มไหมแล้วก็recap เรื่องการขับนิดนึงก็ขับสนุกผมชอบช่วงล่างคันนี้มากกว่าตัว สามห้าศูนย์ อี ด้วยซ้ำไป นะครับไม่ต้องคิดอะไรเยอะและเขาคือดีเซลอะนะครับก็หลักๆถ้าชื่นชอบก็ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจ Cokey P ด้วยนะฮะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ